เมื่อเรามีการสอนหรือนำเสนอข้อมูลแบบ online นะครับ แล้วเราอยากจะทำการขีดเขียนนะครับ บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเครื่องมือนะครับที่ช่วยทำให้เราสามารถที่จะนำเสนอนะครับในรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตัว Epic Pen นะครับวิธีการใช้ยังไงนะครับ มาดูกันครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำเครื่องมือดีๆนะครับให้กับ เพื่อนครูอาจารย์นะครับที่ กำลังจะต้องสอน online ณขณะนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือในการ เขียนหน้าจอนะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ใช้งานง่ายๆตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Epic Pen นะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไปหาตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับก็เข้าเว็บไซต์นะครับของ Epic Pen นะครับเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็เข้าเว็บนะครับ www.epic นะครับ ขีดกลางนะครับ แล้วก็ pen.com นะครับ พิมพ์เสร็จปุ๊บ enter นะครับหลังจากที่เข้าตัวหน้าเว็บของ Epic Pen ปุ๊บนะครับเราก็เลื่อนมาดูบริเวณด้านล่าง นะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับของตัวเครื่องมือนะครับในส่วนของตัว Download and License Option ซึ่งเครื่องมือนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไปใช้งานได้ฟรีนะครับแต่ถ้าต้องการเพิ่มเติม option บางอย่างเนี่ยนะครับก็อาจจะต้อง ลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ตอนนี้ก็จะเป็น ตัวเงินนะครับ 26.75 เหรียญ ตอนนี้ก็คงจะขอแนะนำในเวอร์ชันฟรี ไปก่อนนะครับ ก็ในส่วนของเวอร์ชันฟรีเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะใช้นะครับเป็นตัวเครื่องมือที่เป็นปากกานะครับยางลบไฮไลท์นะครับ แล้วก็ทำพวก screenshot นะครับบันทึกหน้าจอ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสีนะครับสีที่ใช้ได้ก็คือ 16 สี แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเสียเงินนะครับก็จะมีสีเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 24 สี นะครับเราก็จะสามารถที่จะทำเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้นะครับก็คือเรื่องของการใส่เส้นนะครับใส่รูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมวงกลมนะครับหรือการพิมพ์ข้อความการใส่ลูกศรนะครับการใช้ whiteboard blackboard โอเคนะครับงั้นตรงนี้นะครับเราก็ ลองดาวน์โหลดไปติดตั้งดูนะครับตามเวอร์ชั่นของตัวOS ที่เราใช้นะครับซึ่งตอนนี้ผมติดตั้งลงในเครื่องผมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตข้ามในส่วนของการติดตั้งไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จปุ๊บนะครับเรามาดูว่า หน้าตาของโปรแกรมนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานทำอย่างไรนะครับ ครับเมื่อ เราทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับแล้วก็เรียกใช้งานโปรแกรมตัว Epic Pen ขึ้นมานะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าพร้อมนะครับสำหรับการที่เราจะทำการขีดเขียนหน้าจอนะครับเครื่องมือก็ไม่มีความซับซ้อนอะไรนะครับก็คือ ก็จะมีส่วนของตัวไอคอนนะครับของตัวโปรแกรมนะครับที่จะใช้ในการ คลิกค้างแล้วก็ย้ายตัวเครื่องมือนะครับไปมานะครับเราก็จะมีข้างล่างถัดมานะครับจะเป็นรูปดวงตานะครับใช้ในการซ่อนในการแสดงตัวแถบเครื่องมือ ถัดมาก็เป็นตัวลูกศรนะครับตัวลูกศรนี้ก็คือใช้ในการปรับมาเป็นโหมดเมาส์ปกติ นะครับเวลาที่เราไปเลือกใช้เครื่องมือต่างๆปุ๊บนะครับถ้าเราอยากจะกลับมาคลิกเลือกรายการต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดของ cursor mouse นะครับ ซึ่งสังเกตว่าเวลาที่เราชี้นะครับตัวเครื่องมือต่างๆเนี่ย มันก็จะมีตัว shortcut key ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะ เลือกใช้นะครับเรียกใช้ตัวเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยโดยการกด shortcut key พวกนี้บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะ คล่องแล้วก็อาจจะจำพวก shortcut key ต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ตัว ดินสอนะครับหรือปากกานะครับปากกากับไอตัวปากกาไฮไลท์นะครับถ้าเลือกปากกานะครับคลิกปากกาปุ๊บนะครับเราสามารถทำการขีดเขียน นะครับ ขนาดของเส้นนะครับสามารถปรับได้จากจุดนี้นะครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรก็แล้วแต่ นะครับก็คือสามารถที่จะขีดเขียนได้อย่างอิสระเลยนะครับ ไม่ต้องการใช้นะครับมาเลือกตรงยางลบนะครับ eraser ยางลบ นะครับ หรือถ้าเป็นปากกาไฮไลท์นะครับปากกาไฮไลท์คลิกปุ๊บ นะครับอาจจะเลือกเส้นใหญ่ๆนิดนึงนะครับก็เน้นนะครับว่า โอเคบริเวณ taskbar ด้านล่างนี้นะครับเน้น นะครับเราสามารถทำการเปลี่ยนสีได้นะครับเรื่องของสีก็คืออยู่บริเวณด้านล่างครับคลิก จะไฮไลท์เป็นสีอะไรสีเหลืองนะครับคลิกสีเหลือง ก็ทำเป็นแถบไฮไลท์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าหากว่าเราทำการขีดเขียนตัว ข้อความตัวเส้นเรื่องต่างๆบนหน้าจอไว้เยอะละนะครับเราต้องการยกเลิกทั้งหมดนะครับเราก็สามารถที่จะมาเลือกตรงถังขยะ นะครับคลิกตรงถังขยะ นะครับตัวเส้นต่างๆที่เราขีดเขียนไว้เนี่ยนะครับมันก็จะหายไปทั้งหมด อันนี้ก็เป็นเครื่องมือคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับอย่างเช่นตรงปากกาเนี่ยด้านหลังสุดนะครับมันจะเป็นรูปตัว A แต่มันจะมีจุดเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกให้เรารู้ว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ ถ้าต้องการใช้นะครับก็จะต้องเสียตังค์นะครับอันนี้คือพิมพ์ข้อความบนหน้าจอนะครับ หรือนะครับพวกรูปทรงต่างๆนะครับเป็นเส้นตรงวงกลมสี่เหลี่ยมหรือว่าลูกศร อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าคลิกปุ๊บ มันที่บอกว่าให้ buy now นะครับต้องซื้ออันนี้ก็ขอไม่ใช้แล้วกันนะครับ กลับไปลูกศร ตัวนี้คือส่วนของ undo นะครับยกเลิกการทำครั้งล่าสุด เราตีเส้นนะครับเขียนวงกลมปุ๊บนะครับแล้วก็ยกเลิกการเขียน นะครับเครื่องมือหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้คือ whiteboard blackboard อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันต้องเสียตังค์เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจริงก็ถ้าเราต้องการใช้ whiteboard blackboard จริงเนี่ย จริงๆเราก็สามารถที่จะ ใช้ได้โดยการอาจจะเปิดหน้าจอนะครับอย่างเช่นเปิด ก่อนใช้งานต้องไปคลิกตรงลูกศรก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บผมอาจจะเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ เปิด Notepad ขึ้นมา ปุ๊บ นะครับขยายให้เต็มหน้าจอ อันนี้เราก็ได้เป็นไวท์บอร์ดเรียบร้อยแล้ว นะครับต้องการเขียนนะครับมาที่ดินสอปุ๊บเปลี่ยนสี เป็นสีดำนะครับก็สามารถขีดเขียนได้ แต่ไอ้ตัวเส้นที่เราขีดเขียนบนนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเส้นที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับคือมันไม่ได้ไป เขียนลงไปในตัวโปรแกรมนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าพอเขียนเสร็จปุ๊บนะครับเราทำการปิดโปรแกรมนะครับผมย่อหน้าต่างลงมา ไอ้ตัวเส้นนี้ก็ยังอยู่นะครับเส้นรูปภาพที่เราใส่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการเอา layer นะครับมาซ้อนทับนะครับบนหน้าจอนี้อีกทีหนึ่งนะครับเวลาที่ ครูหรืออาจารย์หรือ นิสิตนักศึกษานักเรียนเนี่ยนะครับเวลาที่จะทำการ present นะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือเวลาเราจะทำการแชร์เนี่ยนะครับเราจะต้องทำการแชร์ทางหน้าจอนะครับเราจะแชร์เฉพาะแค่ Windows ของโปรแกรมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับพอสั่งแชร์หน้าจอเสร็จปุ๊บเราก็สามารถใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับในการ ขีดเขียนนะครับข้อความต่างๆเสร็จปุ๊บไม่ต้องการใช้ก็คลิกลบ นี่เป็นต้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เครื่องมือข้างล่างนี้ที่เป็นรูปกล้องนะครับนี่คือเป็นการ capture หน้าจอนะครับนี้เวอร์ชันฟรีก็สามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็คลิกนะครับ capture ปุ๊บนะครับเราก็มาเลือกบริเวณนะครับว่าต้องการจะ capture ส่วนไหน นะครับสามารถที่จะทำการคลิกค้างสร้างกรอบที่ต้องการจะ capture ภาพ นะครับพอเราเลือกบริเวณที่จะ capture เสร็จปุ๊บนะครับก็มาเลือกนะครับได้ว่า จะเซฟเป็นไฟล์นะครับหรือจะ copy นะครับเพื่อที่จะเอาไปวางเอาไว้ในโปรแกรมอื่นๆ นะครับหรือยกเลิกนะครับถ้าคลิกข้างหลังหลังสุดนะครับก็เป็นยกเลิกหรือกด ESC อย่างเช่นนะครับผมอาจจะทำการขีดเขียนก่อนนะครับทดสอบ ทดสอบอันนี้ใช้เมาส์เขียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าหากว่าเครื่องเราเนี่ยรองรับปากกา นะครับอย่างเช่นผมมีปากกาอันหนึ่งที่สามารถที่จะเขียนหน้าจอได้นะครับหรือจะเป็นลักษณะของพวก stylus นะครับเป็น เมาส์ปากกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเสียบนะครับเราสามารถที่จะเอาปากกาเนี่ย มาขีดเขียนนะครับ ทดสอบ นะครับมันก็จะขีดเขียนได้ง่ายกว่า นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็จะรองรับในเรื่องของปากกาเนี่ยที่สามารถที่จะ เอาไปใช้กับ โปรแกรมนะครับใช้ได้กับการเรียนการสอนเนี่ยได้อย่างสะดวกมากขึ้น นะครับ นะครับหลังจากที่เราขีดเขียนตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับเมื่อกี้นี้เราค้างไว้ตรงที่เรื่องของการ Copy นะครับผมต้องการ Copy ข้อความเนี่ยกับภาพข้างหลังเนี่ยนะครับ แล้วก็มาที่กล้องนะครับเป็น Screenshot คลิกปุ๊บนะครับแล้วก็มาเลือก นะครับ ถ้าเราต้องการเซฟเป็นไฟล์รูปภาพนะครับเราก็มาคลิกนะครับเซฟ คลิกเซฟ นะครับมันก็จะเซฟนะครับอันนี้ก็สามารถทำการตั้งได้ว่าจะเซฟไว้ที่ไหน นะครับปกติก็อาจจะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับเซฟเสร็จปุ๊บนี่คือไฟล์ภาพ ที่อยู่บนเดสก์ท็อป นะครับ สังเกตว่าเมื่อกี้ผมเปิดปุ๊บมันมีข้อความซ้อนกัน ก็คือเป็นข้อความที่ของเก่าที่เรายังไม่ได้ลบนะครับกับไฟล์รูปภาพนั้น ถ้าเราต้องการเคลียร์นะครับเราก็ต้องมาลบตรงนี้ก่อนนะครับลบโอเค นี่ก็จะเป็นไฟล์รูปภาพที่เราเซฟไปเมื่อกี้นี้ นะครับ กับอีกอันหนึ่งนะครับก็คือขีดเขียนเสร็จปุ๊บเราอาจจะทำการ Copy เอาไว้นะครับมาที่กล้องถ่ายรูปนะครับเลือกช่วงที่ต้องการจะคัดลอก นะครับแล้วก็มาเลือกตรง Copy Ctrl C นะครับซึ่งเมื่อ Copy เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาตัวที่เรา Copy เนี่ยไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้นะครับอย่างเช่นเปิด Word ขึ้นมา เปิด Word ขึ้นมาแต่นี่คือข้อความเส้นเดิมยังอยู่นะครับเราก็ไปเคลียร์เส้นเดิมตรงนี้ก่อน นะครับ เปิด Word ขึ้นมาปุ๊บ นะครับก็สามารถที่จะวางนะครับตัวที่เราคัดลอกไปเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ถ้าเครื่องมือตัวนี้มันเกะกะนะครับระหว่างการบรรยายเนี่ย นะครับเราก็อาจจะทำการ ซ่อนมันก็ได้นะครับปิดตานะครับคลิกตรงปิดตาปุ๊บ ก็จะเหลือแค่ ก้อนเล็กๆนะครับต้องการใช้งานก็เปิดตามันนะครับแล้วก็ไปเลือกเครื่องมือ นะครับหรือนะครับเราอาจจะใช้อีกวิธีการหนึ่งคือการ ซ่อนนะครับจริงๆมันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับมาดูที่ตรงเมนู นะครับไอ้ตรงเครื่องมือเมนูตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนต่างๆนะครับเราสามารถทำการเซตค่านะครับมาที่ setting นะครับ ตรงตัว setting เนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะลองไปเซตดูนะครับว่าอยากให้โปรแกรมนี้ รันขึ้นมาทุกครั้งตอนที่เราเปิด Windows หรือไม่นะครับก็มาติ๊กนะครับเลือกสมมติผมไม่ต้องการผมก็ยกเลิกไป นะครับอยากจะใช้เมื่อไหร่ค่อยมาเปิดโปรแกรมเอง อีกตัวหนึ่งนะครับคือตัว Shortcut Key ข้างล่าง นะครับก็ในส่วนของตัว Shortcut Key ด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะเรียกใช้คำสั่งต่างๆนะครับว่าต้องการใช้ cursor นะครับจะต้องกดอะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้คือ Control Shift บวก2นะครับใช้ดินสอนะครับก็เป็น Control Shift 3 ใช้ไฮไลท์ก็เป็น Control Shift 4เนี่ยนะครับ ซึ่งเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนได้นะครับอย่างเช่นถ้าเป็น Pencil นะครับผมอยากจะเปลี่ยนให้เป็น Control Shift P แทน P คือ Pencil เนี่ยดินสอนะครับเราก็มาทำการคลิกเลือกนะครับแล้วก็กดนะครับ Control Shift แล้วก็ตามด้วยตัว P นะครับ แต่นี่คือพอดี Control Shift P เนี่ย มันเป็น hotkey ของอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะ เกิดการตีกัน โอเคมันก็ลองหาใหม่อย่างเช่นอย่างอื่นนะครับControl Shift 9 สมมตินะครับ Control Shift 9 ขอเปลี่ยนใหม่นะครับPencil นะครับ Control Shift 9นะครับ ตัว Shortcut Key ก็จะเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตกลับไปเหมือนเดิมแล้วกันเป็น Control Shift 3นะครับกดปุ๊บ Control Shift 3นะครับก็ต้อง ระวังนะครับว่าเราอาจจะมีซอฟต์แวร์อื่นโปรแกรมอื่นที่มันมี พวก shortcut key พวกเนี้ยนะครับก็อย่าให้ซ้ำกัน ในส่วนของตัวหนึ่งนะครับด้านบนสุดนะครับคือ toggle toolbar visible เนี่ยนะครับ อันนี้พอดีผมไปเซตมาใหม่นะครับเป็น Control Shift Q นะครับนี่จำไม่ได้ว่าของเดิมเป็นอะไรนะครับ ก็คือถ้าเราใช้ คีย์ตรงเนี้ยนะครับเพื่อทำการปิดการมองเห็นนะครับ Control Shift Q นะครับนั้นผมสามารถที่จะบอกไม่อยากให้มันโชว์บนหน้าจอนะครับก็ Control Shift Q นะครับ เครื่องมือนี้ก็จะหายไป นะครับ จริงก็จะเหมือนกับการปิดโปรแกรมนี้ไปนะครับแต่เราก็สามารถทำการเรียกกลับคืนมาโดยการกด Ctrl Shift Q อีกครั้งหนึ่งขึ้นมานะครับอย่างเช่นเวลาจะเขียนนะครับ หน้าจอนะครับจัดการเสร็จเขียนเสร็จนะครับไม่ต้องการที่จะ ใช้งานมันละนะครับก็ Ctrl Shift Q นะครับซ่อนไป ไอตัวข้อความทั้งหลายเส้นทั้งหลายที่เราเขียนไว้เนี่ยนะครับก็จะถูกซ่อนไปด้วยนะครับแล้วอยากจะเรียกกลับขึ้นมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็ Ctrl Shift Q นะครับ ข้อมูลเดิมที่เคยเขียนไว้ก็ยัง คงอยู่นะครับเสร็จปุ๊บไม่ต้องการใช้ก็ถังขยะลบ นะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ตัวเครื่องมือนะครับที่ ช่วยให้เราสามารถที่จะขีดเขียนหน้าจอขณะที่ มีการนำเสนอ online นะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะนำเสนอได้อย่าง สะดวกนะครับแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ได้ ง่ายขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ